กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเรานะครับนะจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ
ผู้ป่วยโควิด-19 และกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับน้องยอม
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อการดูแลนะครับและการรักษาล่าสุดจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เร่งใช้มาตรการบุคคลนะครับเพื่อสังคมเพื่อป้องกันควบคุมและก็ลดจำนวนผู้ติดเชื้อสถานการณ์ล่าสุดเป็นผันพลือแนวโน้มการรักษาเป็นผันพลือรวมถึงมาตรการต่างๆที่ออกมาเป็นผันพลือวันนี้รายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านประวิตรไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมาพูดคุยเรื่องของประเด็นเร่งควบคุมการระบาดของโควิด
อืม
-19 ครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บ่าว
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
กับผมสวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้ครับตอนนี้ แบบก้าวกระโดดนะครับตัวเลขและแนวโน้มการติดเชื้อจังหวัดสุราษฎร์ธานีล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับท่านรองครับ
ครับเราเก็บ มาเป็นรายวันแล้วก็เราก็มาวิเคราะห์เป็นรายสัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็ราย14วันนะครับเราพบว่า
รายวัน
ตั้งแต่ ปลายปีนะครับปลายปีช่วงเดือนธันวาเนี่ย การติดเชื้อของเราเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ต้นปีก็คือมกราเนี่ยเราก็เลยมีมาตรการผ่อนคลายในช่วงปีใหม่กันนะครับ แต่ปรากฏว่าเดือนกุมภามาทั้งเดือนเนี่ยนะฮะเราเพิ่มขึ้นนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่มากก็คือก้าวกระโดดอย่างที่พี่บ่าวเก้งได้เรียนไว้นะครับก็คือเพิ่มขึ้นถึง3เท่า นะครับตัวเลขของเราเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย เพิ่มขึ้นไปเดิมเนี่ยอยู่ที่50ถึงเพิ่มมาเป็น80ขึ้นมาเป็น100กว่าขึ้นเป็น200กว่าแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง300กว่าก็คือ357คน
ค่ะ
นะครับซึ่งตัวเลขตัวการเพิ่มนี้เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดก็คือเพิ่มขึ้น3เท่า
3เท่า
3 เท่า
อืม
เลยนะครับ
แล้วก็ตัวเลขที่เรารับรู้กันในโอกาสแรกเนี่ยจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อซึ่งผ่านการตรวจโดยระบบ RT-PCR
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ตัวเลขที่แท้จริงก็คือรวมการตรวจ ATK เนี่ยตอนนี้เราจะพยายามเผยแพร่ตัวเลขตัวนี้พร้อมกันไปนะครับ
อืม
ก็คือการตรวจโดย ATK ก็ปรากฏว่าตัวเลข ATK กับ RT-PCR เนี่ยถ้าเรารู้ตัวเลข RT-PCR แล้วเราต้องคูณด้วย
อื
3นะครับจึงจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่แท้จริงนะครับฉะนั้นตัวเลขที่เรา
ม ค่ะ
พบจากการเก็บข้อมูลมาโดยตลอดเนี่ยพบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราตัวเลขเนี่ยเราเพิ่มขึ้นนะครับจาก 1,000 ฝ่ากลายเป็น 3,000 กว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเฉลี่ยก็คือเมื่อก่อนนี้ช่วง ต้นถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ติดเชื้อวันละ401รายนะครับ
ก็คูณสาม
ต่อวันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนปัจจุบันต้องคูณ 3 ซึ่งช่วงนี้ตั้งแต่15ถึง28กุมภาพันธ์เนี่ย
คูณสาม
เฉลี่ยแล้วติดเชื้อวันละ 1,206 ราย
อืม
1,200
เฉลี่ยต่อวันนะฮะไม่
ครับ
ค่ะ
รวมว่าวันนั้น300วันนี้400อะไรเนี่ยแต่ถ้ารวมทั้ง ATK ทั้ง RT-PCR แล้วตอนนี้เราเฉลี่ยแล้ววันละ
โอ้
1,200 รายซึ่งเยอะมากเป็นตัวเลขที่น่ากลัว
เยอะมาก
ค่ะ
ตรงนี้ก็เกิดจากความคุ้นชินกับเชื้อตัวเก่าก็คือเดลต้า
ค่ะ
เดลต้าครับ
เราเคยใช้พฤติกรรมยังไงทำยังไงกับเดลต้าแต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแหละเพราะเป็นโอไมครอนซึ่งติดกันได้ง่ายมากแพร่กระจายได้ง่าย
ค่ะ
แม้ว่าจะมีบอกว่า ติดแล้วก็ไม่รุนแรงนะครับแต่ไม่รุนแรงเฉพาะคนที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เท่านั้นนะครับ
อืม
ส่วนคนที่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือสูงอายุ 608 ที่เราบอกเนี่ย60
608
ปี มีโรค7โรค8โรคโรคอ้วนอะไรพวกนี้เบาหวานความดันหัวใจนะครับคนเหล่านี้ยังเสี่ยง
ค่ะ
ยังเสี่ยง
สูงและก็มีอาการรุนแรงได้
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เราวางใจกันคือว่าฉีดวัคซีนแล้ว
อืม
2 เข็มยังไงล่ะแต่ปรากฏว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าวัคซีนที่เราใช้เนี่ยเป็นวัคซีนที่ใช้สำหรับเดลต้า
ค่ะ
ไม่ใช่วัคซีนที่ใช้สำหรับโอไมครอน
ค่ะ
ฉะนั้นโอไมครอนเนี่ยเขาก็จะหลบหลีกวัคซีนได้
อืม
ตรงนี้นี่เองที่ทำให้เกิดการป่วยหนักและเสียชีวิตขึ้นมานะครับ
อืมค่ะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ก็ขอเรียนว่าเราจะต้องเพิ่มเข็มที่3ก็คือเรียกว่าเข็ม
ครับ
booster
ค่ะ
หลังจากที่เราฉีดไปแล้วมากกว่า3เดือนนะครับเพราะ3เดือนนี้หมายความว่าเชื้อเราที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยภูมิต้านทานเนี่ยมันเริ่มลดแล้ว
ค่ะ
มันลดแล้วลดลงมากเลยอย่างมีนัยยะนะครับถ้าเกิน6เดือนเนี่ยเรียบร้อยเลยเหมือนกับไม่ได้ฉีดแล้ว
ไม่ได้ฉีดแล้ว
ฉะนั้นต้องไป booster เพิ่มเข้ามาในเข็มที่3 2ที่เรากังวลกันเรื่องการฉีดวัคซีนชนิดนู้นชนิดนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เนี่ย
ครับ
เราจากการที่เราเปลี่ยนวัคซีนหลักนะมาเป็นไฟเซอร์เนี่ยเราพบว่าวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันโอไมครอนได้ดี
ค่ะ
กว่าวัคซีนตัวอื่นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ 2การแพ้ในวัคซีนเนี่ยอาการข้างเคียงนู่นนี่นั่นเนี่ยนะฮะที่เรากังวลกันเนี่ยวัคซีน
ค่ะ
ครับ
ไฟเซอร์เนี่ยแพ้น้อยที่สุดหรือมีอาการข้างเคียงหลังจากการรับวัคซีนเนี่ยน้อยที่สุด
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
อืม
ครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนตัว booster เข็มที่3
ค่ะ
น่าจะมาถูกทางแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะอ่ะอันนั้นก็คือสาเหตุหลักๆที่ตอนนี้หลายๆคนติดเชื้อกันมากขึ้นก็คือยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ
ครับผม
เมื่อก่อนเป็นเดลต้าไม่เห็นติดเลยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะท่านรองก็คือในช่วงนี้เดือนมีนาคมเป็นเดือนมหามงคลเลยค่ะน่าจะมีงานมงคลเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทางจังหวัดจะมีแนวทางการรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมจากตัวเลขที่เราดูกันมาเนี่ยเราก็ต้องมีการรับมือกันซึ่งมีการประชุมคณะกรรมการควบคุมโรค
ค่ะ ค่ะ
มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ยกระดับการเฝ้าระวังของโรคเนี่ยขึ้นเป็นระดับ 4ระดับ
ค่ะ
อืม
4นี่หมายความว่าเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น งดการเดินทางออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นงดการไปรวมตัวกัน
ครับ
อยู่ใกล้ชิดกันนะการรับประทานอาหารก็ต้องระวังอย่างสูงนะครับนั้นตรงนี้เนี่ย ยกระดับแต่ว่าไม่ได้เป็นการบังคับ
ค่ะ
นะเป็นมาตรการ
ครับ
เหมือนขอความร่วมมือ
อืม
นะฮะเหมือนที่เราพูดกันมาเนี่ยนะแต่ทำให้ตรงนี้ทำให้เกิด ความไม่กระตุ้นไม่ได้แบบกระตุก เฮ้ยก็ห้ามเคอร์ฟิวนะห้ามออกนอกบ้านนะห้ามไปร้านอาหารนะ3
ครับ อืม
ทุ่มปิดนะอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนไปกระตุกนะทีนี้เราเนี่ยต้องการที่รักษาสมดุลระหว่างการใช้วิถีชีวิตประจำวันกับการ ดูแลรักษาสุขภาพรักษาสุขอนามัยให้สมดุลกันระหว่างฝ่ายสาธารณสุขกับฝ่ายเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีการบังคับอะไรมากมาย
ครับ
แต่ว่าในการรวมกลุ่มเนี่ยยังคงบังคับอยู่2อย่างนะฮะก็คือจำนวนคนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยถ้ามีจำนวน
ค่ะ
ร่วมกลุ่มเนี่ยไม่ว่ากี่คนนะฮะก็ต้องขออนุญาต
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เจ้าที่ของเราเนี่ยได้ไปดูว่ามาตรการต่างๆที่ได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการรวมกลุ่มนั้นเหมาะสมหรือไม่
อันนี้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ
ไม่ใช่นะคือต้องขอหมดแหละนะ
ครับ ต้องขอหมดเลยจะทำ
ค่ะ
จะ
กิจกรรมอะไร
ทำอะไรที่รวมตัวกันนะฮะ
ครับ
100 คน200 คนอะไรก็แล้วแต่แต่กรณีที่รวมตัวไม่เกิน500 คนเนี่ยให้ขอที่ท่านนายอำเภอ
ค่ะ
ที่นายอำเภอโดยทีมงานสาธารณสุขนะครับแต่ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลนครเทศบาลเมืองให้ขอต่อท่านนายกเทศมนตรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เทศบาลนายกนะฮะ
แต่ถ้าเกินกว่า500ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องขอที่คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนะขอที่จังหวัดนะครับเราก็จะประเมินว่าโอเคอะไรยังไงแต่ที่เราห้ามขาดเลยนะฮะตอนนี้ก็คือการประกอบเลี้ยงกันนะไม่ให้นั่งรับประทานร่วมกัน
อืม
อนุญาตให้เฉพาะเป็นชุดนะ
ครับ
เอาไปทานที่บ้าน
ใส่
ใส่ถุง
ไปทานที่บ้านกันอะไรอย่างนั้นนะที่เราเน้นย้ำกัน
ด้วย
ค่ะ
ครับผม
แต่ตรงนี้เราก็จะประเมินทุก15วันทุก14วัน
ครับ
นะครับ
ไปอีกหนึ่งประเด็นคือเป็นห่วงกันมากคือเรื่องแรงงานต่างด้าวครับมีมาตรการดูแลยังไงบ้างครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยเป็นการช่วงของการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว
ครับ
ค่ะ
ซึ่งสุราษฎร์ธานีมีประมาณ 50,000 คน 50,000 คนเนี่ยจะตอนนี้มาพบเจ้าที่เราประมาณวันละประมาณ 1,000 คนวันละ 500วันละ300คนเจ้าที่เราเสี่ยงมาก
โอ้ เสียงมากครับ
ค่ะ
กลับไปผู้ประกอบการก็เสี่ยงเช่นเดียวกัน
อืม
อืม
เพราะว่าแรงงานจากทุกโรงงานทุกผู้ประกอบการมารวมกันไม่รู้ใครเป็นอะไรยังไงก็จะกลับไปทำงานก็จะไปเสี่ยงที่โรงงานต่อเสี่ยงที่นายจ้างต่อตรงนี้เราก็เลยเพิ่มเติมว่าแรงงานต่างด้าวที่จะมาต่อใบอนุญาตทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนต่างๆเนี่ยเริ่มขั้นแรกคือต้องตรวจ ATK ก่อน
ค่ะ
อืม
ตรวจ ATK ก่อนเลยนะครับถ้าเจอก็ไปดำเนินกระบวนการในการรักษาในการให้ยาในการกักตัวถ้าไม่เจอจึงจะไปทำกระบวนการอื่นตามปกติ
ค่ะ อืม
นะฮะตรงนี้นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าตอนนี้ผู้ป่วยของเราค่อนข้างเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทางด้านของทีมแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เพียงพอไหมคะท่านรอง
ครับผมถามว่าเพียงพอไหมเราเพียงพอนะครับแต่ว่าก็ทำงานก็เรียกว่าหนักหน่วงนะโดยเฉพาะการ
ค่ะ อืม
ค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ค่ะ
ค้นหาผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อนะตรงนี้ทำงานหนักมากหามรุ่งหามค่ำ
อืม
แล้วก็ทำให้เมื่อทำงานหนักสัมผัสผู้คนเยอะผู้ป่วยเยอะก็แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็ติดเชื้อไปด้วยเมื่อติดเชื้อื
อ
อืม
ม
ไปจากงานที่หนักอยู่แล้วคนที่มีเท่าเดิมก็ทำให้มันโหลดนะฮะทำให้
ครับ
อืม
ประสิทธิภาพอาจน้อยลง ตรงนี้ก็คือเป็นข้อกังวลของเราที่ว่า เจ้าที่เราเนี่ยต้องปลอดภัยเพื่อจะได้มีกำลังพลเนี่ยไปทำกิจการต่างๆนั้นเราก็เลยได้เน้นย้ำในส่วนนี้ครับ
อืม
ครับอย่างวันนี้มี
ค่ะ
เริ่มมาตรการเจอแจกจบเนี่ยจะมาช่วยตัวนี้ได้ไหมครับ
ครับเจอแจกจบเนี่ยเป็นมาตรการที่เรียกว่าสมัครใจ
ค่ะ
เจอก็คือเจอหมอพบหมอเพื่อประเมิน
อืม อ๋อ
อาการประเมินของโรคประเมินเสี่ยงไม่เสี่ยงอายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวไหมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หมอประเมินเนี่ยเรียกว่าเจอนะครับ
ค่ะ
แจกคือแจกยา
ครับ
นะแจกยาแล้วก็ไปสังเกตอาการที่บ้าน
อืม
อืม
นะครับ จบก็หมายถึงว่าถ้าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมหมอจะตามเพียงแค่48ชั่วโมง ไม่ได้มี
อืม
อ๋อ
อาการอะไรก็ถือว่าเหมือนกับเราไปหาหมอหมอจ่ายยาก็กินยาก็อยู่ที่บ้านอย่าไปพบปะอย่าไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ค่ะ
ก็หายก็คือหายถ้าไม่มีอาการอะไรเพิ่มก็คือจบไปอย่างนั้น
อืม
48ชั่วโมง
7ตามเพียงแค่48ชั่วโมง
ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยจะต้องกักตัวเองดูแลตัวเองเนี่ย7หรือ10วันตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
อ๋อครับ
อืม
อันตรงนี้อยู่ที่การประเมินแต่ตอนนี้ยังเป็นภาคสมัครใจอยู่
ค่ะ
ซึ่งสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราใช้บ้านอุ่นใจหรือ HI เนี่ยเป็นหลัก นะครับสุราษฎร์ธานียังเพิ่งจะทดลองนะฮะทดลองระบบ
ครับ
ในชั้นนี้เนี่ยสุราษฎร์ธานียังไม่ได้ใช้เจอแจกจบนะฮะตอนนี้สุราษฎร์ธานียังใช้ ที่เราเรียกว่าบ้านอุ่นใจ
ค่ะ
ก็คือพบหมอแล้วก็ตามทุกวัน
อืม
7 วันหรือ10 วันตามทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารมีที่วัดไข้แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิที่ปลายนิ้วนะฮะสุราษฎร์ธานียังใช้จุดนี้อยู่แต่ถ้าจะใช้เจอแจกจบเนี่ยก็อยู่ที่ความสมัครใจของผู้ป่วยผู้ที่ติดเชื้อด้วยครับ
อืม
ครับผม
นะคะนั่นก็คือในเรื่องของโควิด-19 นั่นเองค่ะอีกหนึ่งประเด็นค่ะในเรื่องของฝนฟ้าอากาศกันบ้างค่ะท่านรองคะตอนนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรามีคำเตือนในเรื่องของปริมาณน้ำฝนคลื่นลมแล้วก็สภาพอากาศในพื้นที่ยังไงกันบ้างคะ
ครับ
ครับช่วงนี้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่าน
ค่ะ
ครับ
มาเนี่ยเราก็เจอหางๆแต่ขนาดหางๆนี่ก็ปริมาณน้ำฝน7 8 10 20 30เกือบทุกอำเภอเกือบทุกที่กระจายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงและซ้ำๆที่เดิมก็เลยไม่ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมสักเท่าใดนักแต่ที่กระทบก็คือเรื่องของพืชผลการเกษตร
ค่ะ ค่ะ อืม
บางท่านก็อาจจะชอบบางท่านอาจไม่ชอบแล้วแต่พืชผลอะไรบางท่านบอกโอ้โหเจอช่วงนี้ผลร่วงเลยอะไรในผลไม้
ค่ะ
ดอกร่วงฮะ
ดอกร่วง
ดอกร่วงอย่างเงี้ยแต่ว่าบางท่านก็บอกดีช่วงนี้เพราะว่ามันจะทำให้ไม่เกิดภาวะแล้ง
ครับ
ในช่วงต่อไปนะครับแต่ว่าต่อจากนี้ไปก็คิดว่าคงจะ
อืม
เราต้องกักเก็บน้ำกันแล้ว
ค่ะ
นะสำหรับพืชผลโดยเฉพาะทุเรียนอย่างนี้นะฮะ
อืม
อืม
ต้องมีแผนเรื่องการจัดการน้ำและพืช ที่ต้องใช้น้ำเยอะเนี่ยต้องเตรียมเรื่องของน้ำอย่างเช่นปาล์มน้ำมันเนี่ยต้องกักเก็บน้ำกันแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีเรื่องของอุทกภัยแล้วครับ
ครับผม ครับผมสุดท้ายครับอยากให้ท่านได้ฝากพี่น้องประชาชนด้วยความระมัดระวังในการใช้ชีวิตปลอดภัยจากโควิดและก็ภัยจากธรรมชาติครับ
ค่ะ
ครับผมก็ต้องใช้แนวทางของพุทธศาสนาเรานะฮะ
ครับ
คือมีสตินะมีสติแล้วก็คิดนะครับวิเคราะห์ว่าอะไรควรจะทำไม่ทำอย่างไรโดยเฉพาะการรับมือกับ
ค่ะ
สายพันธุ์ใหม่ของโควิดโอไมครอนเนี่ยจะต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น แม้ที่เราสวมใส่เนี่ยเราบอกสวมแมสเนี่ยแมสก็ต้องให้แนบชิดนะฮะต้องปิดให้สนิทนะฮะ
อืม ปิดจมูกด้วยนะคะ
ระยะห่างที่เคยนั่งกัน1ฟุต1ศอกเนี่ยก็ควรจะมาเป็น1เมตรอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นมีสติแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ
ค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้แหล่งข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณท่านประวิตร
ค่ะ
ไทยประยูรรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณท่านรองมากครับ
ขอบพระคุณมากค่
ครับครับ
นะครับ
ะ
ยินดีครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ